สวัสดีครับผมสหายดนตรีมิวสิกวันนี้มีสินค้าอีกตัวที่จะมาแนะนำรุ่นนี้ สำหรับคนที่มีงบน้อยๆหากีตาร์ดีๆเอาไว้เล่นสักตัวหนึ่งตัวผมแนะนำให้เลยตัวนี้ Adartiss สวยมาก มาสไตล์เคลือบด้านนะครับผมมี tuner ให้พร้อมข้างหลังจะเป็นไม้มะฮอกกานี นี่เข้มสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูก่อน แจ๋ว ตัวนี้คอเล็กแล้วก็ touching ต่ำ เสียงออก balance เสียงออกแบบดุดันแล้วก็อุ่น การเลือกกีตาร์เสียงดีๆเน้นคุณภาพเสียงที่มันอุ่นๆนะครับผมมันจะได้กีตาร์ที่เราเอาไว้ใช้งาน ได้ดีจริงๆแล้วก็ส่วนเรื่องคอตัวนี้คอตรง เป๊ะเลยแล้วก็ touching ต่ำมากเอาไว้เล่นเวลาเรากดนิ้วมันจะได้ไม่ต้องใช้น้ำหนักกดลงเยอะมันจะได้ไม่ปวดนิ้วมากกีตาร์ที่ร้านผมจะ set up ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับผมซื้อไปไม่ต้องเอาไปทำที่ร้านนะครับผมถ้าเขาบอกว่าแต่ง touching หมดไป 300-400 อันนั้นไม่ต้องเอาไปทำนะเพราะว่า ทางร้านจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยเอาไปถึงใช้งานได้เลย ตัวนี้อยู่ที่ 2,300 พร้อมส่งไปเลยรวมส่งสำหรับคนที่พร้อมโอนแต่ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่150 บาทแค่นั้นเองถ้าเป็นไปได้มัดจำ150 บาทแล้วก็จ่ายปลายทางอีก 2,300 เพราะว่าที่ให้มัดจำเพราะว่าช่วงนี้เกรียนมันเยอะครับผมเกรียนสั่งของเล่นเยอะมากแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ผมจะดูคนด้วยโอเค ตัวนี้ 2,300 คุ้มค่ามาก40 นิ้ว เดี๋ยวมาฟังเสียงกันต่อโอเค คุ้มค่ามากเสียงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้จะเป็นเสียงที่ผมต่อเข้ากับตู้แอมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสดๆของกีตาร์ตัวนี้ดู สวย ตอนนี้ผมจะปิดแอมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆของกีตาร์ตัวนี้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงสายมันยังไม่คงที่นะครับผมสายมันเพิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้มันมี tuner ให้ในตัวแล้วนะอันนี้คือคุ้มค่ามากเลยราคาพวกประมาณนี้เราสามารถตั้งสายในตัวได้เลย เดี๋ยวเราฟังเสียงสดๆ อันนี้ผมไม่ได้เล่นต่อผ่านแอมป์นะครับผม ว้าว ตัวเนี้ยบนห้างมีไม่ต่ำกว่า 3,000 เนี่ยพูดจริงเลยเพราะไปเจอเขาขายอยู่ 3,300 เนี่ยสวยมาก โอเค สนใจทักแชทสั่งซื้อกันได้เลย มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทาง ถ้าใครอยู่จังหวัดแถวๆจังหวัดนนท์หรือว่าอยู่แถวๆกทมเข้ามาวิ่งเอาที่บ้านก็ได้ไม่ใช่ปัญหา โอเค รุ่นนี้ผมแนะนำให้เลยคุ้มค่ามาก มีแค่ในสต็อกแค่ 13 ตัวนะครับผม ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว สินค้าพวกนี้มันจะหมดแล้วก็คือหมดเลย น่าเล่นมากสวยด้วย โอเค